สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Mas Used Car นะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถเก๋งนะคะ คันเล็กๆนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ เป็นรุ่น 1.5V นะคะ เป็น Honda City ได้มาเป็นปี 2017 นะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ได้เป็น Honda City ด้วยนะคะ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ราคา 429,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะคะ เป็นรถปี 17 นะคะ ลูกค้า 1.5V นะคะ คันนี้ ได้มาเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ พาดูรอบๆตัวรถกันหน่อยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็ เหมาะกับคนที่กำลังมองหารถยนต์คันแรกอยู่นะคะ ก็ถือว่า มีกำลังผ่อนแหละ ประมาณเงินเดือน 15,000 นะคะ สามารถผ่อนคนเดียวได้เลย กู้คนเดียวผ่านเลยนะคะสำหรับเงินเดือนประมาณ 15,000 16,000 นะคะ ตัวนี้อายุงานนะคะ ผ่านโปรแล้วสามารถลองยื่นกู้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการหลากหลายแบงค์เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะ เอาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าได้มาเป็นโครเมียมแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ ทอดยาวไปเลยนะ ตัวนี้สวยๆเลย กระจังหน้ายังสวยๆอยู่เลยนะคะ ดวงไฟได้มาเป็น multi นะคะ multi reflector นะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวก็มีในโคมเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้ นี่เลยมาพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปด้วยเลยนะคะ รถคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กเป็นแม็กเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 15 เป็นดิสเบรกล้อหน้านะคะเป็นแม็ก two-tone นะคะ ตัวนี้ยางเป็นยางปี 22 แล้วค่ะลูกค้าได้ไปนะ ไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะ ตัวนี้เป็นยางใหม่เลยนะคะ สเปคยางนะคะ 175/65 R15 นะคะ ได้เป็นยางปี 22 เลย ลูกค้าได้คันนี้ไปนะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ยางเป็นปีใหม่เลย กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ดูเหลี่ยมดูมุมนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ Honda City ขายดีอยู่แล้วนะคะ ตอนเปิดตัวมานะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นแบบ keyless แล้วนะคะ เป็น Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ให้ดูภายในกันก่อนภายในนะคะ จะเน้นเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ได้มาเป็นเบาะผ้านะ เป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ เบาะนั่งคนขับนะคะ จะปรับแมนนวลนะคะ ยังใช้แบบแมนนวลอยู่นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า มีปุ่ม Econ นะคะ ตัวนี้ ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะคะ ตัวนี้มาที่แผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าเป็นร่องๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ กระจกปรับขึ้นลงออโต้นะคะ ไฟฟ้าเป็นออโต้คนขับนะคะ มาดูที่ด้านในกันนะ หน้าจอก็จะเป็น หน้าปัดแบบนี้นะคะ เรือนหน้าจอนะ มาที่เครื่องเสียงก็จะได้เป็นเครื่องเล่น CD DVD นะคะ ตัวนี้ก็จะหมุนปรับ ความดังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแบบหมุนอยู่นะ ถัดลงมาก็จะเป็น มีช่อง outlet นะคะ มีช่อง outlet วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเป็น manual นะคะ มีในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็น PVC แข็งๆนะคะ ตัวนี้ตรงช่องแอร์ก็จะมี เป็น คาดแบบว่าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้ ได้มาเป็นเบาะผ้าก็โอเคนะคะ ลูกค้าตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่ใช้เงินดาวน์เลยเนี่ย ตัวนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ค่าจัดโอนประกันนะคะ สามารถรวมไปกับตัวรถได้เลย ตัวนี้สามารถที่จะทำ เขาเรียกอะไรกู้เกินได้นะคะ สามารถกู้เกินได้นะคะ ออกรถ0 บาทได้เลยนะ ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ไป นี่นะคะ บอกได้เลยสภาพเดิมๆเลยนะคะ รถของเรามีประกันร้านไปให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าออกไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมีปัญหาอะไรสามารถ โทรปรึกษาเราได้เลยนะคะ มาดูที่ เบาะนั่งแถวที่2นะคะ <coughs> บอกได้เลยว่าคุยกับเซลล์หลายๆที่นะคะ ที่นี่หรือแม้กระทั่งลูกค้านะคะ บอกว่าที่นี่เป็นรถที่ดีมากๆนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะลูกค้า เราขึ้นชื่อในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า รถของเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ซื้อขายแบบตรงไปตรงมานะคะ นี่นะ เดี๋ยวไปเปิดห้องสัมภาระดูกันบ้าง ที่เปิด อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูที่ด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังสีขาวสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าเป็น Honda City นะ ปี 2017 อึ๊บ นี่ ห้องสัมภาระกว้างใหญ่นะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ สภาพยังสวยๆ กริบๆแบบนี้เลย สภาพสวยมากนะคะสำหรับด้านหลัง ดูกันบ้างว่าได้อะไรมาบ้าง มียางอะไหล่นะคะ ชุดแม่แรง แล้วก็ชุดเครื่องมือนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กระจกไล่ฝ้าติดมาเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ ตัวนี้รองรับน้ำมัน E85 ด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 1.5 ลิตร นี่เลย พนักงานออฟฟิศหรือว่านักศึกษานะคะ ก็ สามารถออกรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่ ใช้งานง่ายๆ maintenance ถูกๆนะคะสำหรับHonda City นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ ตอนบ่ายนะแดดจะเข้านิดนึงนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เรายังอยู่ที่คันเดิมนะ ห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ iVTEC นะคะของ Honda นะ เป็นขนาด 1.5 นะคะ ตอนนี้ City คือตัวนี้เลิกผลิตแล้วนะคะ ตอนนี้จะมีแต่มือสองนะคะ ถ้าลูกค้ากำลังมองหาอยู่นะ ตอนนี้ป้ายแดงจะเป็นเครื่อง 1.0 ลิตรนะคะ แล้วก็จะมาในกับ พวกเทอร์โบนะ ตัวนี้ถ้าใครมองหาตัวเก่านะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ก็ฝากคันนี้ไว้อีกคันหนึ่งนะคะ สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 8,000 นะคะ โดยประมาณนะคะ ปรึกษาไฟแนนซ์โทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ 0627424995 นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาจะมาเปิดดูเนาะมาเปิดอ่านดู วันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยกับ Honda City ปี 17 นะคะ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ